สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะ สำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง ก็เรียกได้ว่ามีการไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆ แต่ว่าแฟนๆ นะคะ ก็ยังคอยให้การสนับสนุน ได้มีการซื้อบัตรนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนที่ดีเลย ให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหค ก็เรียกได้ว่าครั้งนี้นะคะ เดินทางมาถึงไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ 50 แล้วนะคะ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการมาขายบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ 50 นี้ ก็จะมีการแสดงนะคะในวันที่ 20 นะคะ แล้วก็ 21 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง ก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วกันได้ โดยบัตรนะคะก็มีราคาเพียง 140 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถรับชมได้ทั้ง 2 วันเลย โดยในครั้งนี้นะคะก็จะมีการแสดงในลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นนะคะ เรื่องแม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกะเทยนั่นเอง สำหรับเรื่องนี้นะคะ หลายๆ คนเนี่ยเห็นชื่อ The Musical แล้วก็ทำให้แบบว่านึกถึงตอนที่ยูกิ เพ็ญผกาเนี่ยเธอไปออกรายการซูเปอร์เทนเหมือนกัน เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะก็เคยได้มีการร้องเพลงนี้ในรายการ จนทำให้หลายๆ คนเนี่ยนะคะได้รู้จักเธอผ่านรายการที่เธอเนี่ยได้ไปประกวดตอนเด็กนั่นเองนะคะ แล้วในครั้งนี้นะคะก็ยังเป็นลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นด้วย ก็น่าติดตามมากๆ เลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ แฟนๆ เนี่ยก็ต่างมีการลุ้นแล้วก็ซื้อบัตรนะคะเข้าไปรอกันแล้ว แล้วในไลฟ์สด NY EP ที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ นกพงศกรเนี่ยก็ยังได้มีการพูดถึงด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ว่ายูกิเนี่ยนะคะ เธอจะได้รับบทเป็นสาวประเภท 2 ในเรื่องนั่นเอง ก็มารอดูนะคะว่าครั้งนี้สำหรับการรับบทของยูกิเนี่ยเธอจะแสดงออกมาได้แบบไหน เพราะว่าอย่างยูกิเองนะคะ หลายๆ คนก็ต่างชื่นชอบว่าเธอเนี่ยได้รับในหลายๆ บทบาทเลยนะคะ ในแต่ละไลฟ์ ซึ่งในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่เธอเนี่ยได้รับบทที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ ก็มารอติดตามนะคะ ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะไปประมาณไหน จะมีฉากสนุกๆ ตลกอะไรเนี่ยให้เราได้ติดตามกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะมีโหมดซึ้งๆ หรือเปล่า เพราะว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยแต่ละเรื่องนะคะ ก็มักจะทำให้แฟนๆ เนี่ยได้เสียน้ำตากันอยู่หลายๆ เรื่องเลย เพราะว่าด้วยการแสดงของทางคณะหมอลำเสียงวิหค ที่ทุกคนเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าอินกับบทบาทแล้วก็แสดงออกมาได้ดี ก็ทำให้แฟนๆ เนี่ยนะคะ ต่างชื่นชอบในด้านของการแสดงมากๆ รวมทั้งโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ของยูกิเองหรือว่านกพงศกรนะคะ ไม่แน่นะคะว่าครั้งนี้เราอาจจะได้รับชมโชว์ใหม่ของทั้งคู่หรือเปล่านะคะ ก็จะต้องมารอติดตามกัน รวมทั้งของศิลปินนะคะ คนอื่นๆด้วยของทางคณะหมอลำเสียงวิหค แต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าโชว์จัดเต็มกันมากๆเลย ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าบัตรมีราคาเพียง 140 บาท แต่ว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่าสามารถรับชมได้ 2 วันเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถกลับมาชมย้อนหลังได้ตลอดด้วย รวมทั้งนะคะก็จะได้รับชมไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะคะ ก่อนที่จะมีการเข้าไปในกลุ่มปิด ซึ่งในกลุ่มเปิดเนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าแต่ละโชว์ที่นำมาร้องในกลุ่มเปิดเนี่ย แต่ละเพลงนะคะก็จัดเต็มนะคะ โชว์สนุกๆให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกัน โดยในครั้งนี้นะคะสำหรับการซื้อบัตรเนี่ยก็สามารถซื้อบัตรได้นะคะกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็คือสามารถโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปนะคะ ไปที่แฟนเพจของทางคณะหมอลำเสียงวิหคได้เลย แล้วก็เข้าไปรอในกลุ่มกัน เพื่อที่จะได้รับชมโชว์ที่สนุกสนานนั่นเองนะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ 50 ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ